สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะยังอยู่ที่บ้านค่ะ เป็นคลิปตามติดชีวิตพ่อช่วงนี้นะคะ ตอนนี้นะ เมื่อวานนี้หลังจากที่พ่อก่อขึ้นไปนะคะสาม สามก้อนขึ้นไปแบบนี้นะคะหนึ่งสองสามเนาะ ตอนนี้กำลังจะตั้งป่อตอนนี้คือกำลังจะตั้งเสากะ
ตั้งเสาประตู
พ่อกำลังจะตั้งเสาประตูนะคะ อันนี้เนาะตั้งเสร็จแล้วคือจะรอรอเสานี่แหละ
รอเสานี่เลยรอเสานี่ก็ติดบ้านประตูได้แล้ว ถูกไหม
รอเสา รอเสานะคะ แล้วก็พอเสร็จปั๊บก็จะติดตั้งบานประตู ได้นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้เสานู้นนะคะ อันนี้คือเสานี้ค่ะ
นี่เสาติดบ้านประตูเสาใหญ่หน่อย
เสาใหญ่ อันนี้ประมาณกว้าง กว้างแต่ไหน
สามสิบเซน
สามสิบเซน สูง
สูงสองเมตร
สูงสองเมตรนะคะ รวมถึงพื้นเลยกระป๋อ
นี่หลังคานกัน
ไหนไหนไหนหลังคาคือตรงไหนจี้หรอ ชี้หน่อย ชี้หน่อย อ๋อ นี่นะคะ นับขึ้นไปใช่ไหม หลังคานี่นับขึ้นไป ถึงบนเลยกะสี่สองเมตรเนี่ย มันก็บอก จากหลังคาจนถึงยอดเลยแหละ ถึงบนเลยแหละ
อืมถึงยอดถึงสองเมตร
อ่า อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวติดตั้งแบบนะคะ แล้วก็ ติดตั้งแบบแล้วก็รอเสาอะไรปะล่ะ
รอเสา
พูดดังๆไม่ได้ยินพ่อพูดดังๆนะ
รอเสานี่ติดตั้งคือรอเสาแล้วเนี่ย
นะคะ ถ้าฝนไม่รั่วแบบเยอะๆนะคะ ซะก่อนเนาะ ตอนนี้ครึ้มๆเหมือนกันค่ะ ตอนนี้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสตก นี่นะคะ เดี๋ยวหันมุมกล้องให้ดูนะคะ นี่ เป็นไม้แบบแล้วก็ประยุกต์เอาค่ะ เพราะว่าเราใช้ไม่เยอะเนาะ ก็ประยุกต์เอาไม้ที่เรามีนะคะไม้แบบ
ประกอบเอง
ประกอบเองนะคะ แบบง่ายๆค่ะพ่อ เอาแบบง่ายๆ พ่อบอกว่า จอมยุทธจับอะไรก็เป็นกระบี่นะคะ <laughs> มีคำนี้เคยได้ยินกันบ้างไหมนะ
แต่ต้องใจเย็นหน่อย
แต่ต้องใจเย็น
ทำเอง
อะไรนะคะ พูดดังๆ
ต้องใจเย็นต้องทำเองจ้าหน่อย ประกอบเอง
ค่ะ
ถ้าว่าเจ้าแบบเขามากับติดตั้งแป๊บๆกับเร็ว
ถ้าเช่าแบบคือเร็วใช่ไหม เร็วนะแป๊บๆ แต่อันนี้คือเราทำเองก็ใจเย็นหน่อยนึงนะคะ จับอะไรก็
ทำทำมาเยอะ
เป็นอาวุธได้นะคะ จับอะไรก็มาทำประกอบได้เนาะ ทำไม่เยอะค่ะ ทำไม่เยอะก็ไม่ต้องไปเช่าแบบนะคะ สมัยนี้มันง่ายเนาะพ่อเนาะ
ง่าย
งานก่อสร้างมันง่าย เช่าแบบก็คือเอามาทำได้เลยนะคะ
แบบตามหม้อ นี่มีสำเร็จหมด
แบบตอหม้อมีทุกอย่างหมดเลย แต่ตอหม้อนี่พ่อใช้อะไรนะวันก่อนลืมถ่ายให้ดู
ตามหม้อต้อง นี่ก็ ติด
ตอหม้อพ่อใช้ปี๊บนะคะ ประยุกต์เนาะ ประยุกต์นะคะ ตอหม้อใช้ปี๊บค่ะ หาซื้อได้ตามร้านของเก่าก็ได้ หรือปี๊บที่เราที่เราพอมีติดบ้านนะคะ เอามาทำตอหม้อนะคะ ดีมากเลย เพราะมันเป็นโครงอยู่แล้วมันก็ปอ
ผมอยู่แล้ว
อันนี้คือเตรียมวัดขนาด หาระดับนะคะ หาระดับที่เราจะเท นะคะ พ่อเป็นช่างนะคะ เดิมทีอาชีพเก่านะคะ พ่อเป็นช่างปูนนะคะ รับเหมาก่อสร้าง เยอะแยะนะคะ แต่ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ เกษียณแล้ว แต่แนะนำให้ได้ อย่างที่บอกคลิปเมื่อวานนะคะ แนะนำให้ได้ ใครอยากปรึกษาพ่อหรือถามอะไรนะคะ ถามได้เลย วิชาชีพเดิมนะคะ เป็นช่าง ช่างปูนค่ะ พ่อเป็นช่างปูน ปอทำตั้งแต่อายุตอนไหนแล้วก็ เล่าให้ฟังหน่อย
ทำแต่สิบห้า
ตั้งแต่อายุสิบห้า
ห้า
โอ้โห แล้วได้เรียนอย่างมาก็
ได้เรียนยัง
ตอนแรกอะมันเป็นได้ยังไง มาเป็นได้ยังไง
เป็นตุ้ยสลาเป็นนั่งเดิมมาก็เป็นลูกน้องเพิ่นมาก็
อ๋อ
เป็นลูกน้องมาก็จำเพิ่นมาตลอด
ก็คือแรกเริ่ม แรกเริ่มก็เป็นลูกน้องเขาก่อน
อืม
เป็น เป็นเด็กฝึกงานไปก่อน ก็ทำไปเรื่อยๆ อาศัยประสบการณ์ ตั้งแต่สิบห้านะคะ พ่อเป็นช่างแต่สิบห้าไม่ได้เรียนอะไรมานะคะ ไม่ได้เรียนไม่ได้จบช่างอะไรมา แต่ว่าประสบการณ์ล้วนๆค่ะ ตอนแรกก็ไปเป็นลูกน้องเขาก่อน เป็นคนงานก่อสร้างนี่แหละ ใช่ไหมพ่อ
ใช่
แล้วก็ทำเรื่อยๆ ประสบการณ์เรื่อยๆ แต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ เกษียณแล้ว แต่ทำของตัวเองค่ะ ปรับปรุงค่ะ ปรับปรุงรั้ว แต่ก่อนเป็นรั้วไม้นะคะ ก็ทำของตัวเอง ให้มันหนาแน่นขึ้น พอดีได้จังหวะช่วงนี้ฝนมันตกเนาะ ก็เข้าสวนค่อนข้างลำบากนะคะ นะคะ เดี๋ยวคอยอัปเดตให้ดูค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เป็นคลิป เป็นคลิปตามติดชีวิตพ่อช่วงนี้นะคะ เนาะ ทำรั้วบ้านค่ะ แบบนี้นะคะ ทำรั้วบ้าน เตรียมตัวที่จะหล่อเสา เทเสานะคะ เทเสาเนาะ พ่อบอกขอขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ มันเป็นเสาเนาะ เป็นเสา เสารั้ว เสา เน้น อันนี้เน้นความสวยงามนิดนึงใช่ไหมพ่อ
ใช่
เน้นฝีมือนิดนึงนะคะ เน้นฝีมือนิดนึง ขอใหญ่นิดนึงนะคะ เป็นโชว์ ตัวโชว์เหรอคะ พ่อ
โชว์ประตู
โชว์ประตู เน้นฝีมือนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ได้โอกาสค่ะ เพราะว่าเข้าสวนค่อนข้างลำบากเนาะ ก็ถือโอกาสค่ะ ถือโอกาส ฝนมันตกเยอะ ปีนี้น้ำเยอะนะคะ ที่สวนเนาะ ก็ถือโอกาสค่ะเนี่ย ถือโอกาสทำรั้วบ้านนะคะ ทำรั้วบ้าน ทำรั้วบ้านนะคะ ปรับ ปรับข้างหน้าบ้าน เพราะต้นเมื่อก่อนต้นไม้จะอยู่เต็มนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ ก็ตัดต้นไม้ ต้นไม้ ต้นปาล์ม ต้นหมากค่ะ ออกเนาะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังเตรียมที่จะเทเสานะคะ เมื่อวานนี้นะ เป็นวันก่อนค่ะ เป็นคานแล้วก็เกาะบล็อกขึ้นไปนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังเตรียม ตัวเสานี่ปอกความสำคัญ ใจความสำคัญอยู่ตรงไหน
สำคัญก็คือหลักฐานเหมือนเดิม
พ่อยังคงให้ความสำคัญนะคะ
หลักฐาน
นิดเล็กๆน้อยๆจากพ่อเนาะ พ่อบอกว่าสำคัญที่สุดก็คือรากฐานนะคะ รากฐานต้องมั่นคง สำคัญที่สุดแหละปอแหละการก่อสร้างนี่นะ
หลักฐานมันคง
มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแก้ที่หลังล่ะ
ใช่
อยากก็ถ้าเกิดเขาต้องมาแก้ที่หลังเนี่ย
ถึงยากเลย
การแก้คือยากกว่าการการทำเยอะนะคะ พ่อบอกเนาะ ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ขอให้ใจเย็นนิดนึง รากฐานสำคัญค่ะ อันนี้ขั้นตอนการเตรียมนะพ่อเนาะ การเตรียมนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรา เอาไว้แค่นี้ก่อนเป็นคลิปสั้นๆเนาะ คลิปสั้นๆพ่อกำลังเตรียมนะคะ เดี๋ยวตอนผสมกับตอนเท เทเสานะคะ เตรียมเทหล่อเสานะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นการเตรียมค่ะ เป็นการเตรียมช่วงนี้นะคะ ตามติดชีวิตพ่อนะคะ เป็นคลิปที่สามเนาะ เดี๋ยวเจ๊ทำไปเรื่อยๆนะคะ อัดลง YouTube ลงไปให้เรื่อยๆ อัดคลิปลงให้เรื่อยๆนะคะ ดูดูพ่อช่วงนี้นะคะเนาะ เผื่อใครมีไอเดียอะไรนะคะ หรือว่าใครอยากจะถามพ่อในส่วนไหน คอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ แบ่งปันกันค่ะ แบ่งปันกัน ส่วนตัวพ่อแล้วไม่ได้รับงานแล้วนะคะ เกษียณแล้วนะคะ ทำตั้งแต่สิบห้าเนาะ ตอนนี้หกสิบกว่าแล้วค่ะ ก็เลยให้พักแล้วนะคะ อยู่สวน แต่ช่วงนี้มันเข้าสวนลำบากเนาะ เผาถ่านลำบากนะคะ ท่านไหนที่สอบถามเรื่องเผาถ่านมานะ ใจเย็นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวพ่อกลับไปทำแล้วก็เรามา เรามาแบ่งปันให้ให้ดูเหมือนเดิมค่ะ เรื่องการเผาถ่านนะคะ แต่ว่าใครที่อยากได้น้ำส้มควันไม้หรือว่าเป็นถ่านเรามีสต็อกนะคะ เจี๊ยบพอมีสต็อกอยู่เนาะ ก็แจ้งได้ค่ะ แจ้งมาได้นะคะ อันนี้นะคะ พ่อเหล็ก เหล็กนี่คือมัดเรียบร้อยข้างในเนาะ เตรียมพร้อมหล่อได้เลย
มัดเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ อยู่ในช่วงการติดตั้งนะคะ พ่อมีคนช่วยอยู่นะคะ แต่ตอนนี้พักเที่ยงแป๊บหนึ่งนะคะ มีคนช่วยอยู่นะคะ มีผู้ช่วย เป็นเด็กสร้างค่ะ ก็คือทีมงานมืออาชีพเนี่ยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ปรึกษาได้ พ่อแนะนำช่างฝีมือมืออาชีพให้ได้นะคะ เป็นลูกเป็นหลานพ่อเนี่ยค่ะ เป็นทีมงานของพ่อเนี่ยค่ะ ก็ให้คำแนะนำได้ให้คำปรึกษาได้เนาะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ